เฮ้ยก็โอเคก็กราบสวัสดีกับวันนี้โอ้ยซื้อไหนนักหนาวะโอเคก็ วันนี้ก็เป็นวันที่ครบ3 ปี Free Fire ก็จะมีโหมดต่างๆให้ทุกคนเล่นเลยทุกคนเนี่ยก็จะเป็นโหมดที่เขารวบรวมมาทั้งหมดเท่าที่จะทำได้ น่าจะมีโหมดนะนักล่าวิญญาณมาด้วยนะเออโคตรอยากเล่น ติดชิบหายโอเคเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยให้เลือกได้หนึ่งตัวละครทุกคน เจ๊ โคตรชอบเลย3 ปี Free Fire ตัวเลยดีวันนี้ ดิสอีแต่ตัวนี้ <laughs> ว่าเลยเช่า เราจะเอาตัวนี้ไปเพื่ออะไรอ่ะ เออขอคิดก่อนผมจะเอาตัวอะไรดี ตัวนี้มีแล้ว ตัวที่ผมอยากได้ก็จะมีโมโค ลอร่า A124 ส่วนตัวที่เหลือก็ธรรมดา อยากได้3ตัวแน่เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเดี๋ยวผมค่อยไปปรึกษาเพื่อนผมแล้วกันใช่ปรึกษา ว่าจะเอาตัวอะไรดีโอเค ก่อนอื่นเพื่อนก็เข้ามาในนี้ก่อนเลย ไม่มีอะไรหรอกมากดรับอันเนี้ย ฟรีนะทุกคนกดรับได้ เบิ่ม โอเค ไอโบใหญ่เชิญมาหลายรอบนี่ทุกคน ได้อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวแต่ ไปไหน โอเคทุกคนก็ประมาณนี้เลยมาเดี๋ยวพอจะลองอันนี้ก่อน โอ้ย โอเค หอนาฬิกาเอ้ยไม่ใช่ละ โอเค เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ได้มอเตอร์ไซค์เลยทุกคน เดี๋ยวดูก็ผมจะได้มอเตอร์ไซค์ไหม มา3อัน สุ่มครั้งที่1บึ้มปลาสังหารสุ่มครั้งที่2โหยสุ่มครั้งที่3เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวู้ วู้ วู้ Oh my god Oh my god เฮ้ยได้มอเตอร์ไซค์แล้ว สุ่มเล่นๆโอ้ my god โอ้สุ่มสามครั้งติด โอ้อันนี้แอร์บอร์ดนี่หว่าเออได้อยู่ได้อยู่เท่เท่เท่ โอ้ สุ่มเล่นๆเสร็จ โอ้ โอ้ยฉลองฉลองผมไม่ปรึกษาละ แต่ผมขอไปดู skill ก่อน skill ไอที่ผมอยากได้โมโคไม่มีหรอกยิงแล้วติดแป๊บนึงผมขอดูก่อน skill มัน สูงสุดได้กี่อัน3 วิ ดูอะไรดี A124 ก็อยากได้โมโคก็อยากได้รอร่าไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่นะสองตัวเนี่ย โอ้แป๊บหนึ่ง ตัดสินใจยากมาก ตัวนี้แหละ ได้มาแล้ว A124 โคตรจะดีโอเค แล้วมันพัฒนาร่างยังไงต่อวะ แล้วมันให้พัฒนาร่างตรงไหนอะ นี่พัฒนาร่าง ใช้สองอันอ๋อใช้สองอันโอเค โอ้โหทุกคนได้มาแล้ว A124 ไปเพื่อไปตอนรับน้องใหม่กัน A124 นี่ มาเลย นี่ จัดไปเลเวล3โอ้โห โอ้ my god มันใส่ A124 หรือเปล่าวะไม่ได้มันล็อกไว้อยู่ เสียดายทุกคน โอเคเดี๋ยวพวกเราก็จะใส่เป็น skill ของ โจต้าเปล่าวะเอาโจต้าได้ไหมแป๊บนึง กด 2,000 โอ้โห 2,000 เลย แป๊บนึง เมื่อวานใช้เงินไปอัพ skill เคลลี่โอเค
I'm really
ก็อัพไปเลยนี่โอ้โหคือแบบ มันต้องดีมากเลยทุกคนใช่ มาเลยที่เพื่อจะมาฉลองกัน โหมดอะไรดี ถ้าเป็นโหมดที่ไม่มันนะ แต่แบบโอ้คือ โหมดอะไรดีอะทุกคนผมเลือกไม่ถูกแป๊บนึง แต่แม่งที่รู้ๆแม่งดีใจมากซื้อมอเตอร์ไซค์อะ งั้นวันนี้พวกจะมาเล่นโหมด แต่ต้องเป็นโหมดที่ใช้พาหนะได้ ทำใจลำบาก แป๊บนึง เอาโหมดคนคลั่งแล้วกันทุกคนไปพวกจะมาคลั่งกันวันนี้มาเลย เปิดตัว skill ตัวละครใหม่เลยมา วันนี้แหละ คือวันชี้ชะตาของเราพวกเรา โอ้คือแบบ มอเตอร์ไซค์มาจากไหนผมเห็นแล้วผมแบบ จะพูดมอเตอร์ไซค์ไม่หยุด เรื่องมอเตอร์ไซค์แบบ เจ็ต นี่ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันฉลองกันมันฉลองกัน เฮ้ยมันฉลองกันมันฉลองสัก50 บาท50 บาท50 บาทก็เอา50 บาทก็เอาหนึ่งเพชรหนึ่งเพชร ของหมดของหมดโอ้ย นี่สองเพชรโอเคได้อยู่ เดี๋ยวผมจะเอาไปสุ่มไอ้นั้นด้วย มาดูกันว่าจะได้อะไรนะตอนที่เราเล่นเสร็จแล้วโอ้โห โอ้ดีใจจะจ้าเพราะผมรู้ไหมทำไมผมเข้าเกม Free Fire ก็เพราะตอนนั้นผมกำลังนั่งดู YouTube อยู่ โอ้เสียชีวิตเยอะจัง เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวมันเสียชีวิตเยอะเกินไปแล้วโอเคก็ ผมนั่งดูฟรีเกม Free Fire อยู่ใช่ไหม นั่งดู YouTube เกม Free Fire อยู่จากนั้น ผมไปเขาว่าพี่ไอบาร์เบอร์เปล่าวะ น่าจะพี่ไอบาร์เบอร์หรือพี่ไอบาร์บี้ หรือเขาว่าเออเป็นช่องอะไรวะจำไม่ได้ ผมดูแป๊บหนึ่งแล้วเขาว่า Free Fire มีการอัปเดตเล็กน้อยถึงปานกลางผมเลยทำการเข้ามา โอเคก็อัปเดตจริงๆไม่ง What the fuck มากทุกคน M14 M16 อะแต่จริงเขาเรียกว่า M16 นะทุกคน อย่าเข้าใจผิดนะ หน้าไม้โอ้โหของดีทั้งนั้นผมพูดจริงๆนะ ผมเป็นคนที่แบบเล่นหน้าไม้โอ้เดี๋ยวมันก็เกินไปแป๊บนึง นี่ โอเค มา โอ้โห มีทั้งปืนอยากเล่นแล้วก็ไม่อยากเล่น ตอนนี้ผมต้องหาเขาว่าเจ้า EG ก่อนนะ เพื่อจะเขาว่าใช้ skill ของเจ้าตัว A124 ได้ โอเค ผมน่าจะเอามิกกี้ออกมาด้วยนะ เออ นี่ครับเลือด300โอ้โห โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บกลัวเจ็บไอ้สัส โอ้ย นี่ซะเจ็บหนักเลยคนนี้ ต้องหนีละ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย skill นี่นี่ว่าเอ้ยเดี๋ยวเก็บอันนี้เพื่อเราจะสามารถอัพไปอีกขั้นหนึ่งก็ได้ ไม่อัพหรอกไม่เป็นไร แป๊บนึงขอปั๊มยาก่อนปั๊มยาให้เต็ม ถ้าเราสามารถอัพไปอีกขั้นหนึ่งได้เรามีสิทธิ์ชนะมาก เฮ้ยไงมอเตอร์ไซค์ทุกคนโอ้โห มาแล้ววันนี้มารีวิวมอเตอร์ไซค์กันดีกว่าอ่ะฮิโอเค บึ้มนี่โอ้โหเพิ่งได้มอเตอร์ไซค์แบบ skin ครั้งแรกนะโอเค พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาผมจะขับมอเตอร์ไซค์จนแบบ มีพลังมากจนแบบว่าใช้พลังสุดๆเลยกัน ขับยากซะเหลือเกินเดี๋ยวนี้ เฮ้ยมีคนพลังเวลตันว่ะแป๊บนึงเวลตันหนีดิ เวลตันในเพื่อต้องหนีนะทุกคน เราไม่สามารถสู้กับคนเก่งๆได้แต่มันก็คงจะไม่ตามมอเตอร์ไซค์ของเราหรอกโอเค กินก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้เสียบ เสียบนัวเสียบนัว โอเคเราก็จะ ไล่ตามหาเห็ดนะทุกคน กินไปเรื่อยๆ โอ้ยมาเจอมอเตอร์ไซค์อีกแล้วหนึ่งคัน เยอะๆแบบนี้ดี โอเค พลังจงตื่นขึ้น ย่านี่เคลื่อนที่เร็วขึ้นอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อน เพิ่มเลือดแป๊บ โอ้ โอเคทุกคนกินกินกินก่อน โอ้ย กะโอ้โหทางนี้ก็มีทางนี้ก็มา ตายแล้วถูกจะทำยังไง โอเคเดี๋ยวเราต้องเอามอเตอร์ไซค์ก่อน เอามอเตอร์ไซค์ก่อนเฮ้ย เฮ้ยพลังแตกตรงนั้นด้วยเราจะต้องไปเก็บพลังก่อน จะเอามอเตอร์ไซค์หรือจะเก็บพลังดีจังหวะนี้ เอ้า เฮ้ยยิงทะลุได้ไง กระสับแค่อะไรนี้เกิน โอ้แต่อันนี้เราเล่นเซิร์ฟไง ใช่เราเล่นเซิร์ฟไม่ได้เล่นสนานด้วย Free Fire มาต่อไปพวกเราได้10เพชรเราก็จะมาทำการสุ่มเจ้านี่เลยไป แต่สักหนึ่งครั้ง เฮ้ยโอ้โห นึกว่าจะได้ไอวอลทุกคน เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันช้ามากเลยนะแต่เกมมันโอ้โหเกมโคตรเก็บ เกมแบบเก็บกด <laughs> เกมเก็บกด โอเค โอ้นี่ก็ลดราคาเยอะเลยนะ แล้วผมดู เติม10 บาทได้ชุดแบบนี้กับ300เพชรมันคุ้มนะ เหนื่อยใจ โอเคดีมากๆวันนี้ก็มาเดี๋ยวว่าจะเล่นอีกสัก โหมดหนึ่งโหมดอะไรดี โหมด 4v4 อย่างนี้แล้วกันมา สีก็ชอบเลยแม่งได้มอเตอร์ไซค์ แต่ยังรีวิวไม่หนำใจ โดนยิงซะก่อน โอเค นี่เกาะแก้วเขาเพิ่มมาแล้วทุกคน ผมก็ว่าอยู่ โอ้ยมาวันนี้ได้รีวิวหนำใจแน่นอน มีปืนอะไรเพิ่มเข้ามาไหมไม่ โอเคนี่ 4v4 แนะนำเลย A124 ทุกคน มันจะแบบได้เปรียบมาก ลาลาบอกกินกินกินใช่จ้ะ โซฟี โลก จอม โด ดูดิเลือดเด้งเลือดเด้ง แต่ถ้ามาบุกแบบนี้ก็ไม่ไหวนะทุกคน โอเคทุกคน มาดิสลิป ปืน48ด้วย ก๊อก18ก๊อก18เห็นเขาเรียกก๊อก18มาเรียกก๊อก18เอ้ย เอาก็ตีตายแล้วไม่ใช่เหรออ๋อสงสัยมันชุบนะทุกคน เริ่มมันละเริ่มมันละ ปกติแม่งเล่นแล้วไม่ค่อยมันเลย มาเริ่มมันแล้วทุกคน A124 ผมจะใช้แค่เห็ดเนี่ย คือแบบแม่งไม่ต้องรีเลือดเลยอะพูดง่ายๆ ไม่ต้องใช้ยาเลยถ้าอัพแบบฮะอัพเลเวลโหดๆอะ โชว์ แถมผมยังไม่มี skin ice wall เลยนะเออเกมน่าจะแจก skin ice wall ใหม่ครบรอบ3 ปี ice wall แบบว่า ice wall เล็กๆผมก็เอาอะ โอเคมา ก๊อก18ฆ่าคนมาดูกันว่ามันจะสามารถฆ่าอะไรได้ไหม ไม่ใช่ ยิงคู่เฮ้ย โอ้โหมันก็เกินไป ไอสัตว์มันอยู่มุมสูงอะตืดตืดตืดโอ้ ตายปุ๊บ มาดิมาดิ ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ไม่ตาย โอเค มา ก็คือแปดฆ่าคน สงสัยต้องให้เพื่อนแบกแต่4-2 3-2แล้วครับ พูดอะไรวะ รู้แล้วเดี๋ยวก็หยุดแล้วแป๊บนึง ไอ้สองแป๊บแล้วสองแป๊บ โอเค มา โอเคปุ๊บ เฮ้ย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 อุ้ยไม่น่ารอด โชคดีเก็บ โชคดีตอนนั้นผมก็เก็บเงินมาเยอะมา โอเค Desert Eagle จับไป ที่ซ่อมเกาะแล้วก็เอามาเห็ดสองอัน โอเค M124ถือว่าแบบว่ายืนบวกได้นะ แต่ถ้าเอาอาหลอกมันก็จะดีอีกแบบนึง อุ้ยอุ้ย โอ้มันก็เร็วพูดมันก็ยิงมารัวพูด ไม่ใหญ่กูเด็กสืบปืนล้วนขาแม่งเห็นหมดเลย ไอ้นี่ก็หมดแต่เล็ง พอฆ่าคันจะตายอยู่แล้ว ไอ้นี่ก็ยิงไม่โดนเรียบร้อย อยู่กับทีมอะไรกับไม่รู้ หมดความอดทน มา จัดการให้มา ตอนนี้ไม่บูละเฮ้ยแต่นี่ครับก็เป็นด่านซากุระของเกาะเกี้ยวโอ้โหมาแล้วทุกคนด่านนี้ โหเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะสำหรับใครที่นี่ผมจะเดินดูรอบๆเท่าที่จะเดินดูรอบๆได้นะ โอเค นี่ทุกคนก็จะเป็นเหมือนพระราชวังฮ่องเต้นะทุกคน ฮ่องเต้แปลว่าอะไรวะ ไม่ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้แหละ เออ พี่ออฟมาตอนไหน ฮะ พรุ่งนี้ มาทำไมพี่ออฟอะ อ๋อ โอเคทุกคน มา
ใส่ชุดนี้ไหม
ใส่ชุดนี้ก็ได้ ก็แค่เปลี่ยนเสื้อ มันบ่เปลี่ยนจังใด ชุดบ่ได้ กางเกงก็ได้แล้ว เอ้า ไม่ ไม่ไป ไปกับแม่ เนี่ย อุตส่าห์จะเล่น Desert Eagle ให้ท่านผู้ชมดู หลายรอบแล้วแบบนั้นแหละ เหมือนกัน เหมือนกัน ดินฟ้ามาเนี่ยแหละ ตาย ตาย ตายตีเนี่ย เขาเบิ่ง เนี่ย ความอดทนบ่เหลือแล้ว เหลือแต่ทนละ ไหน ไหน มันอยู่อีกไหน ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งมันอยู่ตรง ตัวหนึ่ง ไอ้นี่ มันก็เบิ่งขามัน โอ้ย ทุกคน ส่วนท่าขึ้นเกินสักหน่อย ยัง แม่ยอมไปล้างอยู่ พอเล่นเสร็จแล้วน่ะ ทุกคนมาตอนนี้ มา มา ใช่ไหม เจอเข้าไป เฮ้ย ได้อันนี้ ได้ชิ้นส่วนผลึกมาด้วย โอ้ เล่นแบบนี้ก็หนุกดีวะ วันนี้หนุกแน่นอน โอเค มา เรามาสุ่มกันต่อดีกว่า มาดูกันว่าเราจะสุ่มได้อะไรอีก เอาอีกสักสองครั้ง โอเค เอาสองครั้งไปเลย โอเค แต่เอาหกตัว สุ่มง่ายเกิน โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้เราจะไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย บ๊ายบาย